ธรรมะสวัสดีครับ วันสงกรานต์ ถือเป็นเทศกาลที่สำคัญ มากของคนไทย ซึ่งเป็นช่วงเวลา ที่คนทั่วไป จะรวมตัวกัน เพื่อฉลองเทศกาลนี้ และปฏิบัติ ตามประเพณี ทำบุญตักบาตร ส่งน้ำพระ ขอพรผู้ใหญ่ ซึ่งถือว่า วันสงกรานต์นั้น เกี่ยวข้องกับชาวพุทธ และแฝงไปด้วยหลักธรรม เช่นกัน นั่นก็คือ ทำให้เรา สัมผัสกับความสงบ และความสุข ภายใน ที่เชื่อว่า เป็นคุณสมบัติ ของจิตใจ ที่มีธรรมะอยู่ภายใน คลิปนี้ ผมจะพูดถึงความสัมพันธ์ ระหว่างสงกรานต์กับธรรมะ และวิธีการปฏิบัติ ตามธรรมะ เพื่อช่วยเพิ่มความสุข และความสงบ ในใจของเรา ในช่วงเทศกาลนี้ เพื่อให้เรา ได้ก้าวผ่านปีเก่า และเตรียมพร้อมเพื่อก้าวนำ ในปีต่อไป ด้วยหลักธรรมะ ที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ และมีสติ พร้อมสู้กับปัญหาต่างๆ ประเพณีสงกรานต์ที่กระทำสืบต่อกันมาแต่โบราณ จนถึงปัจจุบันนั้น ย่อมมีสิ่ง ที่ดีงามแฝงไว้หรือซ่อนอยู่ พร้อมมีหลักธรรม ของพระพุทธศาสนาประกอบอยู่ในประเพณีนี้ด้วย ซึ่งในประเพณีสงกรานต์ สิ่งที่นำมาใช้เป็นหลักประจักษ์ ชัดคือน้ำ นอกจากนี้ ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่นการรดน้ำ การก่อเจดีย์ทราย น้ำ เป็นสิ่งที่สังคมไทย นำมาประกอบในพิธีกรรม ต่างๆ เพราะน้ำมีคุณลักษณะ และคุณสมบัติพิเศษหลายประการ น้ำเป็นของเหลว น้ำสะอาด บริสุทธิ์ ไม่มีสี ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น ดังนั้น จึงมีคำพูดติดปากว่า น้ำใส ใจจริง เป็นการแสดงความจริงใจ เหมือนน้ำใสบริสุทธิ์ น้ำมีความสามัคคี ไม่แบ่งแยก จะนำน้ำมาจากไหน ก็ตาม เมื่อนำมาเทรวมกันแล้วจะแยกไม่ออก มีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวเสมอ น้ำเป็นเครื่องชำระล้าง กำจัดสิ่งเป็นมลทิน น้ำมีความซื่อตรงไม่คด มนุษย์ จึงนำน้ำมาใช้ในประเพณีพิธีกรรมต่างๆ โดยเฉพาะ ประเพณีสงกรานต์ โดยการรดน้ำและเล่นสาดน้ำกัน ให้คลายความร้อนแห่งร่างกาย จากสภาพอากาศ ในช่วงฤดูร้อน และเพื่อให้คนทั้งหลาย ได้ตระหนัก ถึงคุณพิเศษ ของน้ำ หากน้ำจากภายใน ที่เรียกว่าน้ำใจ หลั่งออกมาสู่ผู้คนในสังคม ประดุจน้ำที่ราด รดหรือสาดกัน จะทำให้โลกนี้ มีความสงบร่มเย็น น้ำใช้ดับกระหาย คลายร้อน ขจัดความมัวหมอง น้ำในที่นี้ จึงหมายถึง ธรรมะที่ดับตัณหาความอยาก คลายความร้อนจากภายใน ของบุคคล ที่เกิดจากไฟแห่งราคะ ไฟแห่งโทสะ และไฟแห่งโมหะ รวมทั้งขจัดความมัวหมองแห่งจิตใจ คำว่าสงกรานต์คำนี้ ถ้าเป็นภาษาบาลีก็แปล สังกันตะ แปลว่าก้าวล่วงไป แปลว่าก้าวไปพร้อม คือการก้าวหน้า คำว่าสงกรานต์ แปลว่าก้าวหน้า ก็หมายความว่า ก้าวไปข้างหน้า เวลาก้าวไปข้างหน้าตามที่กำหนดไว้ว่าปีหนึ่ง คำว่าความก้าวหน้านี้ ก็พอจะเข้าใจกันได้ ว่าอะไรๆ มันล่วงไปข้างหน้า แต่ว่ามัน มีความสำคัญ ที่มันเกี่ยวกันกับมนุษย์อย่างไร นั่นแหละ เป็นสิ่งที่ต้องศึกษา พินิจพิจารณากันให้เป็นอย่างดี เกี่ยวกับข้อนี้ มีทางที่จะมองเห็น ได้เป็นสองอย่าง อย่างแรก ก็คือความก้าวหน้าของเวลา และอย่างที่สอง ก็คือความก้าวหน้า ของบุคคล ถ้าเวลาก้าวหน้า คนก็ถูกกิน นี้ก็พอจะเห็นได้ไม่ยาก ว่าวันคืนมันล่วงไป มันก็แก่ชราลง และใกล้ความตายเข้าไปทุกที จนถึงความตายในที่สุด นี้เรียกว่า เวลามันก้าวหน้า คนก็ถูกกิน แต่ทีนี้ ถ้าคนเกิดก้าวหน้าขึ้นมาบ้าง คือคนได้รู้พระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นหัวใจ ของพระศาสดาโดยแท้จริง คือเรื่องความไม่ยึดมั่น ถือมั่น ไม่มีสัตว์ บุคคล ตัวตน เราเขาที่จะยึดมั่นแล้ว เวลาก็ทำอะไรบุคคลนั้นไม่ได้ เพราะบุคคลนั้น พ้นจากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย อย่างนี้เรียกว่า บุคคลนั้นกินเวลา เวลาเป็นฝ่ายถูกกิน พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวง มีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด พระพุทธภาษิตนี้ก็เนื่องด้วยสงกรานต์ คือพระพุทธเจ้า ท่านตรัสว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์นี้ เอาแน่นอนอะไรไม่ได้ ฉะนั้นคนทั้งหลาย จงรีบถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ไม่ประมาท ก็คือจัดทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง ให้เป็นไปในทางก้าวหน้า ให้ก้าวไปเสียจากความทุกข์ ให้ออกไป จากความทุกข์ให้ได้ นั่นก็เป็นความก้าวหน้า นี้ถ้าเราจะเรียกกันว่าสงกรานต์คือความก้าวร่วงไปปีหนึ่งนั้น มันก้าวไปอย่างไร ถ้าถือตามเอาพระพุทธภาษิต ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ มันก็ต้องก้าวไป ด้วยความดับทุกข์ คือดับทุกข์ได้มากขึ้น เวลาล่วงไปปีหนึ่งหนึ่ง ก็ดับทุกข์ได้มากขึ้น ใกล้ความสิ้นสุดแห่งความทุกข์ยิ่งขึ้นไปทุกที เด็กหรือเยาวชน เป็นบุคคลที่ผู้ใหญ่ ต้องให้ความใส่ใจ คุ้มครอง ดูแลรักษา ให้เขาได้เติบโตโดยธรรม สืบสานธรรม นำพาสังคมไปบนเส้นทางแห่งความถูกต้อง ตามครรลองครองธรรม หรืออีกนัยยะหนึ่ง คือธรรมชาติแห่งความบริสุทธิ์ เพราะเด็กคือผู้บริสุทธิ์ ผู้ใหญ่ หรือผู้เป็นใหญ่ ควรดำรงอยู่ในพรหมวิหารธรรม ได้แก่ เมตตา คือรักใคร่ ใส่ใจ ปรารถนาดี กรุณา คือความสงสาร คิดช่วยให้พ้นทุกข์ มุทิตา คือความยินดี เมื่อผู้อื่นอยู่ดี มีความสุข และอุเบกขา คือความวางจิตใจเป็นกลาง อันจะให้ดำรงอยู่ในธรรม ตามที่พิจารณาเห็นด้วยปัญญาของตน สงกรานต์เป็นพิธีที่มีการใช้น้ำเป็นสื่อแทนใจ ให้ชุ่มชื่นในฤดูร้อน มีการรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ รำลึกและกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับ ทำบุญตักบาตร สร้างบุญ สร้างกุศลให้ตัวเอง และอุทิศส่วนกุศล แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุข ประเพณีการเล่นน้ำ ก่อพระเจดีย์ทราย อันเป็นประเพณีนำทรายเข้าวัด ถือเป็นการใช้หนี้สงฆ์เป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่ง การรดน้ำอวยพรปีใหม่ให้กันและกัน น้ำที่รด มักใช้น้ำหอม เจือด้วยน้ำธรรมดา เป็นการรดน้ำผู้ใหญ่ ที่เคารพนับถือ ครูบาอาจารย์ ท่านจะให้ศีลให้พร ถ้าเป็นพระ จะนำผ้าสบงไปถวาย ให้ท่านผลัดเปลี่ยนด้วย หากเป็นฆราวาสจะหาผ้าถุง ผ้าขาวม้าไปให้ การดำหัว คือการรดน้ำนั่นเอง แต่เป็นคำเมืองทางภาคเหนือ การดำหัว เรียกกันเฉพาะการรดน้ำผู้ใหญ่ ที่เราเคารพนับถือ และได้ขอเข้ามา ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปแล้ว มีการไปปล่อยนก ปล่อยปลา เพื่อเป็นการให้ทาน ให้ชีวิต และอิสระ แก่สัตว์ จะส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ไข้เจ็บ สมาชิกในครอบครัวจะมารวมตัวกันเพื่อความรักความสามัคคีกัน นอกจากนั้นยังมีการเล่นน้ำเพื่อความสนุกสนานและคลายร้อน เกิดความเย็นฉ่ำด้วยน้ำใจไมตรี วันสงกรานต์ถือเป็นวันแห่งความรัก ความผูกพันในครอบครัวอย่างแท้จริง สมัยก่อนพ่อแม่จะเตรียมเสื้อผ้าใหม่ พร้อมเครื่องประดับให้ลูกหลานไปทำบุญ ลูกหลานก็จะเตรียมเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ให้ผู้ใหญ่ได้สวมใส่ หลังการรดน้ำขอพร ปัจจุบันเมื่อถึงวันสงกรานต์ทุกคนจะหาโอกาสกลับบ้านไปหาพ่อแม่ รดน้ำขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล ในการเริ่มต้นปีใหม่ และเป็นกำลังใจให้แก่กัน และกันในการดำรงชีวิตอยู่ต่อไป วันสงกรานต์จึงถือเป็นวันแห่งการแสดงความกตัญญูเช่นกัน โดยการปฏิบัติต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณที่มีชีวิต อยู่และทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในวันนี้ทุกคนจะช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือน สิ่งของเครื่องใช้ทุกอย่างให้สะอาดหมดจด เพื่อจะได้ต้อนรับปีใหม่ด้วยความแจ่มใส เบิกบาน นอกจากนี้ยังควรช่วยกันทำความสะอาด วัดวาอารามที่สาธารณะ และอาคารสถานที่ของหน่วยงานต่างๆด้วย วันสงกรานต์ถือเป็นวันทำบุญครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของพุทธศาสนิกชน โดยการทำบุญตักบาตร เลี้ยงพระ ฟังเทศน์ ปฏิบัติธรรม และส่งน้ำพระ ศรัทธาในการทำบุญให้ทาน ซึ่งถือเป็นการเกื้อกูลสูงสุดของมนุษยชาติ และการถือศีลปฏิบัติ ซึ่งเป็นเหตุแห่งความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต และสามารถสืบทอดพระพุทธศาสนามาได้จนถึงปัจจุบัน มีการทำบุญตักบาตร จัดจตุปัจจัย ไทยธรรม ถวายพระ บังสุกุลกระดูกบรรพบุรุษ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ การส่งน้ำพระพุทธรูป ส่งน้ำพระสงฆ์ ขนทรายเข้าวัด รับศีลและปฏิบัติธรรม หนึ่งในกิจกรรมสำคัญของวันสงกรานต์ที่ขาดไม่ได้ทุกปี คือการสรงน้ำพระที่แม้ว่าจะไม่ได้ไปวัด แต่ตามสถานที่ต่างๆ เช่น ศูนย์การค้า สถานที่ราชการ ก็มักจะมีพระพุทธรูปพร้อมอ่างน้ำ น้ำอบ และขันน้ำ เตรียมไว้ให้ผู้มาเยือนสรงน้ำพระได้อย่างสะดวกสบาย ว่าแต่เหตุผลของการสรงน้ำในวันสงกรานต์คืออะไร ได้อานิสงส์อย่างไรบ้าง การสรงน้ำพระก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำเพื่อสร้างสิริมงคลแก่ชีวิต และถือว่าเป็นการทำบุญเสริมดวงรับปีใหม่ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นด้วยเช่นกัน สำหรับอานิสงส์จากการสรงน้ำพระในวันสงกรานต์ที่เชื่อสืบทอดต่อกันมา คือชำระจิตใจให้ชุ่มชื่น ใสสะอาดด้วยบุญกุศลแห่งความศรัทธา ชำระล้างผู้ที่คิดร้ายด้วยอคติออกไป ชำระความรุ่มร้อน นำพาแต่ความสงบร่มเย็นมาให้ ชำระเอาสิ่งไม่ดีออกไป ในเทศกาลวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย มีคติแฝงเป็นเนื้อในไว้ให้ได้เรียนรู้ เรื่องราวชีวิตของคน และการอยู่ร่วมกันในสังคมของคนแต่ละช่วงวัย โดยผู้ใหญ่รู้จักให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชน ส่วนเด็กเยาวชนและบุคคลทั่วไป ก็ต้องให้ความเคารพบิดามารดาและผู้สูงอายุทั้งหลาย บุตรธิดาควรรู้จักกตัญญูและการตอบแทนคุณบิดามารดาทางกาย ทางใจ และทางทิฏฐิ ถ้าบิดามารดาสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในทุกรอบปี ไม่ลืมเชื้อสายต้นกำเนิดแห่งตน เข้าใจสังคมที่ต้องเอื้ออาทร พึ่งพาอาศัย กันมีน้ำใจต่อกัน รู้จักสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวม สร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ เมื่อเราเข้าใจชีวิต ประพฤติปฏิบัติธรรมอันถูกต้อง รู้จักประคับประคองชีวิตด้วยสติปัญญา และดับความเร่าร้อนจากภายในได้ จึงสามารถพัฒนาชีวิตให้ดำเนินไปสู่เป้าหมายที่ควรเข้าถึงในทางธรรมนั่นเอง เราพุทธบริษัททั้งหลายจงรีบทำความเข้าใจในเรื่องความไม่ประมาท โดยรู้ว่าเราจะต้องรีบทำอะไร แล้วก็ไปที่ไหนที่สุด พระพุทธเจ้าต้องการให้เราทุกคนไปสู่จุดหมายปลายทาง คือความดับทุกข์ได้จริง ดับทุกข์ได้ สิ้นเชิง ขออนุโมทนาบุญ และกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องธรรมะดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปธรรมะต่อไปด้วยนะครับ สาธุครับ